สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุล รายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ รวมถึงแนวทางในการรักษาด้วยแพทย์ทางเลือกแบบชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ เด็กๆก็เป็นดวงใจของพ่อแม่นะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าลูกของเราเนี่ยเกิดขึ้นมามีร่างกายที่ครบสมบูรณ์และมีพัฒนาการที่เป็นไปตามวัยคุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจค่ะ แต่เด็กหลายคนนะคะก็โชคร้ายค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการแล้วก็การเจริญเติบโตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมองแล้วก็ร่างกายค่ะ ซึ่งทางศูนย์ของเราค่ะก็มีโครงการช่วยเหลือสังคมหรือว่า ซี เอส อาร์ ในการดูแลและก็ช่วยเหลือเด็กๆพิเศษกลุ่มนี้เนี่ยมานานแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวพร้อมๆกันค่ะ ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิด สนับสนุนโดยไวทาลีน ผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
วันนี้เรามีความภูมิใจที่จะมาเปิดเผย โครงการลับๆของเราที่เราทำมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ยังไม่เคยมาเปิดเผยเป็นทางการ ทั้งโครงการของเรานะคะ ได้ทำวิธีช่วยเหลือเด็ก ด้วยวิธีการแพทย์ทางนี้นะคะ เซลล์ซ่อมเซลล์เนี่ย มา ทำให้เด็กที่เรียกว่าเป็นเด็กพิเศษ เด็กที่หลากหลายอาการ แต่กล่าวโดยสรุปก็คือเด็กเหล่านี้นะไม่สามารถที่จะ มีเพื่อนหรือนั่งร่วมอยู่กับเพื่อนคนอื่น เล่นอยู่กับเพื่อนคนอื่น หรือคบเหมือนกับเด็กทั่วๆไปมีเพื่อนมีฝูงทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ย คือค่อนข้างจะมีปัญหาในการ participate อยู่ร่วมกับคนอื่น อันเป็นผลทำให้เกิดอุปสรรคในการเล่าเรียน เด็กคนนี้ก็เรียนหนังสือไม่ได้เขาเรียกว่าสมาธิสั้นบ้าง มีอาการหลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือสมาธิสั้นเข้ากับคนอื่นไม่ได้ แล้วก็บางครั้งหลายคนก็มีอาการเรียกว่าอะไรนะก้าวร้าวนะฮะหลายหลายคนก็มีอาการคือพูดมากพูดเยอะ แอสเพอร์เกอร์นะฮะก้าวร้าวกับ aggressive ทั้งหลายเนี่ย เราก็ได้ทำการรักษาโดยทั่วๆไป ปรากฏว่ามันได้ผลทำยังผลให้เด็กคนนี้เรียนหนังสือได้ หรือมีพฤติกรรมที่เรียกว่าเอ่อ เอ่อเป็นเป็นธรรมดาปกติเหมือนเด็กทั่วไปขึ้นคือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้อาบน้ำเองได้ช่วยเหลือทำการบ้านได้ช่วยเหลืองานบ้านได้ขึ้นมาหลากหลายอย่างนะคะ ช่วยเรียกว่าทำคนให้เป็นคนเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็เกิดการประทับใจว่าเอ๊ะ เราควรจะต้องมี เราก็แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ ศูนย์ของเราก็ทำงานหลากหลายมาแล้วร่วมกับคลินิกข้างเคียงเราชีวบำบัดอายุรกรรมเนี่ยก็ช่วยให้คลินิกแม้กระทั่งหมอของเราเข้าไปรักษาในนั้นด้วยนะคะช่วยรักษาด้วยเนี่ย พวกเราก็ไปทำการรักษาในนั้นด้วยก็เห็นผลการรักษา เราก็ควรจะคืนอะไรนะคืนความสุขสู่สังคม หรือเขาเรียกว่าโครงการ ซี เอส อาร์ เนี่ย เราก็ค่อยๆทำไปถ้าทำมาจนล่าสุดเนี่ยนะคะ เราเคยเคยเอามา เสนอทางโทรทัศน์แบบจำนวนน้อยนะคะ มาณวันนี้เนี่ย เราก็ได้ผลงานที่เป็นกอบเป็นกำ เมื่อปีใหม่นี้ก็ คุณณภัทร พุกนสุดนะคะเธอเป็นอาสาสมัครนะคะ ทำงานสังคมสงเคราะห์ด้วยใจสมัครด้วยจิตใจอันอัน น่าน่าส่งเสริมมากน่าน่าน่า น่ายกย่องนะคะ ทำได้หัวใจ เธอเองก็มารักษาที่นี่ด้วยเป็นโรคภูมิแพ้เป็นโรคกระดูกเสื่อม ปรากฏว่าเธอก็ไม่เห็น คนหลากหลายอาการเข้ามาที่นี่แล้วก็มีผลที่ดีขึ้น ก็ได้มาคุยเรื่อง แล้วก็มาเห็นเด็กนะคะเด็กที่มีปัญหาเนี่ยเด็กพิเศษเนี่ยมารักษาก็เห็นผลงานดีขึ้นเธอก็มากระซิบให้ดิฉันฟังว่าอาจารย์คะ ตัวเองทำงานทางด้านช่วยเหลือผู้ปกครองเด็กที่มีปัญหานะคะก็มาเล่าให้ฟังว่า แหมดีใจที่ การแพทย์ตรงนี้มันรักษาช่วยเหลือตรงนี้ได้ บอกก็เล่าฟังว่าเธอทำงานตรงนี้อยู่ นั่นก็นึกในใจขึ้นมาว่าอยากจะทำอยากจะช่วยแต่ไม่ทราบจะมันก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยกันจะไปติดต่อใครที่ไหนหรือใครที่สามารถที่จะคัดกรอง เอ่อเด็กที่พ่อแม่พร้อมคำว่าพร้อมคำนี้ไม่ใช่ว่าพร้อมทางการเงินนะคะทางการเงินเนี่ยเราตั้งใจแล้วว่าเราจะบริจาคนะคะ ก็คัดมาว่าพ่อแม่ที่อยู่ในสภาพที่สามารถดูแลลูกเมื่อเราให้หยุกให้ยาให้อาหารเสริมเข้าไปแล้วเนี่ย นำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดโดยที่ไม่ต้องเอ่อไปไปมามาที่นี่เอาไปทานนานๆก็มีการฉีดยาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ เธอก็บอกเอาเลยค่ะ ดิฉันยินดีเป็นตัวประสานงานให้ ก็ไปคัดเลือกมาประมาณสักห้าสิบคน นะคะ ก็ได้ผลดีมาพอสมควร
เอ่อดิฉันเนี่ยนะคะชื่อนภัส พุกนสุดได้ทำงานช่วยเด็กๆสมาธิสั้นมาเนี่ยสิบห้าปีเต็ม โดยไม่ได้มีผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ตั้งใจว่าจะขอทำจนกว่าจะหมดลมหายใจ นะคะ เพราะเราเป็นคนที่ ใช่ถึงเราจะเป็นนักเรียนนอกเป็นนักเรียนอะไร แต่ว่าเรามีประสบการณ์ตรง ซึ่งจะไม่เหมือนคุณหมอนะคะ เพราะนั้นเราก็ทำมาเรื่อย <coughs> โดยที่ว่าเรารู้สึกยินดีเนื่องจากตัวเราเนี่ยเผอิญเข้ามาที่ศูนย์ชีวโมเลกุล แล้วได้มาฟังการบรรยาย แล้วก็บอกตัวเองว่าณตรงนี้แหละใช่เลย แล้วก็ตั้งใจไว้ว่า ถ้าตัวเองจะมีปัญหาอะไรทางกายจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆ เราเห็นเพื่อนฝูงหกล้มขาหัก นะคะ แล้วก็ต้องทานยาก็กระเพาะทะลุ นะคะ หัวไหล่เราเจ็บไปหาหมอปัจจุบันทานยาก็กระเพาะทะลุจนกระทั่งฟุบไปกับพื้น แล้วหัวเข่าเราที่เริ่มดังกรอบแกรบกรอบแกรบพอเรา มาซื้อผลิตภัณฑ์ทางนี้ไป ก็ปรากฏว่าแค่สองชุดเองก็หายหมดจนถึงปัจจุบันนี้
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ออกกำลังกายใครๆก็ทำได้ค่ะ ดิฉันเลือกไวทาลีนดูแลตัวเองทุกวัน
ไวทาลีน
คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆ แล้วก็ลูกหลานของเรานะคะ มีความผิดปกติทางด้านอารมณ์ เกิดอารมณ์แปรปรวนแล้วก็ก้าวร้าวนะคะ สมาธิสั้นค่ะ ทำให้เรียนหนังสือไม่ได้ การพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องของสมองเนี่ยก็ช้ากว่าเพื่อนค่ะ อย่างนี้นะคะ อนาคตไม่สดใสแน่ๆค่ะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คงจะทุกข์ใจนะคะ แต่ว่ามีน้องๆหลายคนค่ะที่ได้เข้ามาร่วมกับทางศูนย์ของเราในการโครงการช่วยเหลือเด็กพิเศษนะคะ ชีวิตของน้องๆเหล่านี้ค่ะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิด สนับสนุนโดยไวทาลีน ผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
คือห้าสิบกว่าคนเนี่ยเข้ามารายงาน ต่อเนื่อง ผลของการรักษาเป็นช่วงๆเนี่ยนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่าคน ที่ที่ตกหล่นไปแล้วไม่ show up ไม่มาไม่มาหาไม่มา มา attend ต่อเนื่องเนี่ยก็เพราะว่า ผู้ปกครองผู้นั้นมีภารกิจในการทำมาหากิน แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะ มา ให้หยุกให้ยาตามที่เรา ทางหมอ ทางตามที่ทางแพทย์ของเรานี้กำหนดให้ใช้นะคะ แล้วต้องมีการมารายงานผลเป็นราย เดือน แรกๆก็รายสองสัปดาห์เนี่ยภาระอันนี้เนี่ยเขาทำไม่ได้ มันจึงตกหล่นมาเหลือสามสิบกว่าคน ในจำนวนสามสิบกว่าคนนี้ก็มีมีผลเนี่ยที่ดีขึ้น ในหลายๆท่านสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวันที่ ต้นเดือนนี้ต้นเดือนมกรานี้ก็คุณณภัทรก็ได้ไปเชิญไปชวนกันรวมผู้ปกครองเขารวมตัวมาหาคุณณภัทรว่าจะมาขอบคุณศูนย์ของเราในเรื่องในวันปีใหม่ เราก็ดีใจมากว่าเนื่องในวันปีใหม่นี้ ก็สามารถได้ฟังจากปากผู้ปกครองเองนะก็ว่า บุตรของเขาที่มาทำการรักษาของเราเนี่ย มีอาการดีขึ้นอย่างชนิดที่เรียกว่าเราเนี่ย ตื่นเต้นแล้วเราไม่นึกถึงเลยว่ามันจะดีนะในในหลายหลายคนจำนวนแปดคนนั้นเนี่ย จะดีขึ้นมากเอ่อ ในหลายคนพ่อแม่ก็บอกว่าที่ดีขึ้นก็ได้หยุดยา ที่ต้องทานเป็นประจำคือให้สมาธิสั้นเนี่ยให้ไม่ให้ให้ให้ไม่นิ่งเนี่ยต้องทานเป็นประจำ แล้วก็มันมีอาจจะมีไอ้ side effect บ้างอะไรเนี่ยนะคะ ตอนนี้หยุดได้แล้ว นะคะแล้วพัฒนาการดีขึ้น ไปเรียนหนังสือเข้ากับคนได้ แล้วก็ช่วยทำงานบ้านได้อีกนะคะ หมายทำให้เขาเนี่ยภูมิใจมากแล้วก็ลด ภาระที่จะไปดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่าเผลอบางทีก็ออกไปไหนแล้วหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นิ่งขึ้นแล้วอยู่บ้านได้หลากหลายอย่างนะคะอยากจะให้ฟังจากปากผู้ปกครองเขาเองเลยนะคะคนแล้วคนเล่าเนี่ยค่ะแล้วก็ฟังจากนายแพทย์วชิรพันธ์ผู้ซึ่งให้เป็นผู้ดูแล เด็กกลุ่มนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ
อาหารการกินมักเป็นอาหารซ้ำๆเดิม กินอะไรก็กินเหมือนเหมือนเดิมนะครับ บางคนไม่อยากอาหารกินข้าวน้อย แล้วก็เรื่องหลับนอนนะครับ หลับไม่สนิทนะครับ บางคนนอนไม่นอนเอ่อดึก บางคนตื่นตอนดึกนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อที่โรงเรียนนะครับ หลายคนเดินไปเดินมาระหว่างครูสอนนะครับ แล้วก็ไม่คุยกับเพื่อน นะครับ ไม่เข้าสังคม แล้วก็อื่นๆมีโรคโรคประจำตัวพวกหอบหืดนะครับ พวกภูมิแพ้มันจะมาพร้อมกัน บางคนแพ้น้ำมูก บางคนแพ้ผิวหนังนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ไม่รับผิดชอบนะครับ ในการทำงาน แล้วก็ชอบทำของหายบ่อยๆ ชอบทำของตกๆหล่นๆบ่อยๆ เพราะกล้ามเนื้อเล็กๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจนามธรรม นะครับ แล้วก็แต่งตัวช้านะครับ แต่แรงเยอะมาก นะครับ แล้วก็อาการโดยรวมหลังรักษานะครับ สมาธิดีขึ้นเยอะขึ้น นิ่ง แล้วก็เหม่อลอยลดลง รอได้นานขึ้น ความจำดีขึ้น เรียนรู้ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเล่นของเล่นได้นาน อารมณ์ดีนะครับ พูดคุยรู้เรื่อง รู้จักเหตุ รู้จักผลแล้วนะครับ แล้วก็ทำรู้จักกาลเทศะ ทำตามคำสั่งได้ สามารถลำดับคำได้นะครับ เล่าเรื่องได้ พูดจารู้เรื่องนะครับ แล้วก็มีจินตนาการเยอะขึ้น รับผิดชอบดีขึ้นนะครับ อาหารการกินรู้จักกินอาหารหลากหลายเยอะขึ้นเยอะนะครับ แล้วปริมาณการกินก็เยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้หลับได้ดีขึ้นและลึกขึ้นนะครับ โรคประจำตัวส่วนใหญ่หายไปหมดนะครับ ตั้งแต่ภูมิแพ้น้ำมูก ภูมิแพ้ผื่นผิวหนังนะครับ หอบหืดนะครับ แล้วก็ที่โรงเรียนก็สามารถเรียนได้เหมือนเด็กปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็มีเพื่อนเยอะขึ้น มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนนะครับ
<laughs> สวัสดีครับผมชื่อพันลบนะครับก็วันนี้ไม่ได้เอาลูกมาด้วยครับพอดีลูกติดสอบวิชาการกับทางโรงเรียนอยู่นะครับก็ผมมีลูกอยู่สองคนนะครับคนโตเนี่ยอายุเก้าขวบแล้วนะครับแล้วก็คนเล็กอายุเจ็ดขวบปัญหาก็คือลูกคนโตที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขามีอาการของสมาธิสั้นนะครับซึ่งเราก็สังเกตได้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มันไม่ชี้ชัดแต่มาชี้ชัดตอนที่เขาเรียนปหนึ่งตอนนั้นเขาเรียนปหนึ่งเนี่ยครูเริ่มสังเกตได้เพราะว่าการเรียนปหนึ่งต่างจากเรียนอนุบาลตรงที่ว่าต้องนั่งโต๊ะต้องต้องจดจ่อกับการเรียนแบบจริงจังนะครับก็แกก็ไม่ยอมอยู่กับที่แกก็นั่งแกก็นั่งได้แป๊บเดียวแล้วแกก็จะเดินรอบห้องไปกวนเพื่อนบ้างไปอะไรบ้างนะครับก็ ไปปรึกษาทางหมอนะครับแล้วก็บังเอิญว่าได้เป็นสมาชิกกับทางชมรมของพี่ณภัทรด้วยก็เลยได้รับคัดเลือกเข้ามานะครับได้คัดเลือกเข้ามา ได้รักษากับทางอาจารย์พันธิพานะครับ แล้วปัญหาของลูกของผมอีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่ก็คือเรื่องปัญหาสังคมด้วยนะครับเรื่องเรื่องการเรียนกับสังคมก็คือแกไม่ไม่มีเพื่อนแกคบเพื่อนไม่เป็นเพราะว่าวิธีคิดวิธีการใช้ชีวิตเขาจะต่างคนอื่น พอไปอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไม่เล่นด้วยเพราะว่ามันมันมันค่อนข้างคิดต่างกันทำต่างกันนะครับพอมารักษาแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ปสามแล้วนะครับก็ ตอนนี้ผมเคยเข้าโครงการครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับเมตตาต่อมาให้ต่อโครงการที่สองอีกก็ตอนนี้ก็เกือบจะครบปีแล้วสำหรับการเข้าโครงการนะครับ
ส่วนไหนที่ดีขึ้นนะที่เห็นเห็นว่าดีขึ้นแล้ว
ครับก็
ตรงไหนตอนไหนตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่ครับก็น้องก็ตอนนี้เนี่ยสามารถนั่งเรียนในห้องเลยนะครับมีสมาธิไม่เดินวอกแวกแล้วก็ไม่รบกวนเพื่อนแล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนสนิทหลายคนมากขึ้นนะครับที่น่าทึ่งมากเลยก็คือว่าจากเดิมนะครับผลการเรียนของเขานะครับอยู่ในระดับท้ายๆของห้องนะห้องเขามีอยู่ประมาณเกือบสามสิบคนนะครับก็อยู่ท้ายๆปรากฏว่าล่าสุดที่เพิ่งสอบกลางกลางภาคไปเมื่อภาคภาคสองของปสามเนี่ยเขาได้ที่สี่ของห้อง
สั้นๆ โอ้ยตอบ
นะครับ ที่ในห้อง
ไปดีจังเลย
ครับ แล้วก็
นี่ดีใจมาก
มีมียิ่งกว่านั้นอีกครับคือเมื่อวันซืนนี่วันวันวันที่ยี่สิบสองมกรานะครับมีที่เราถ้าคนคุยเป็นผู้ปกครองคงจะทราบว่าทางระดับประเทศนี้มีการสอบที่เรียกว่า
เนี่ยนะคะ
ที เด็ด นะครับก็คือ Thailand uh, Thailand Education Development uh, Examination อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าผลเพิ่งออกมาเมื่อวันซืนนี้นะครับ ก็มีเด็กสอบทั้งประเทศเนี่ยหมื่นกว่าคนนะครับ
กี่คนนะ
หนึ่งหมื่นกว่าคนนะครับแล้วก็จากโรงเรียนเนี่ยส่งไปประมาณสองร้อยคน
หนึ่งหมื่นกว่าคนค่ะ
ลูกผมสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนะสองร้อยกว่าคน แล้วก็
โอ้ได้ที่หนึ่งของโรงเรียน
ครับ ครับ
ดูซิจากเรียนหนังสือไม่ได้
แล้วก็ได้ได้เป็นที่เก้าของจังหวัดนะครับจังหวัดนนทบุรีครับ
เก้าของจังหวัดอ่าฮะ
แล้วก็เป็นอันดับที่ประมาณ หนึ่งพันอะไรนะครับของประเทศนะครับ
ของของหมื่นคน
ของประเทศใช่ครับ
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีมากนะครับ อันนี้คือจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าเด็กเด็กที่เรียนสมาธิสั้นเนี่ยเขา หัวไม่ดีหรืออะไรเลยว่าจริงๆไม่ใช่นะเขามีเขามีศักยภาพที่ซ่อนอยู่เพียงแต่ว่ามันถูกบดบังด้วยพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เขาไม่เรียนรู้ไม่ยอมเรียนในห้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดิมทีเดียวนี่ไม่เรียนใช่ไหมนั่งไม่เรียนไม่คุย
นั่งไม่เรียนเลยครับ
แล้วเวลาสอบก็ไม่ได้เรื่องกับเขา
สอบก็คือทำข้อสอบไม่เสร็จเพราะว่าไม่ไม่สนใจทำไม่มีสมาธิอะไรเลยทำข้อสอบบางที
นะคะ
หน้าแรกยังทำไม่เสร็จเลยครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ปณิภาเป็นอย่างมาก แล้วก็ขอบคุณพี่ณภัทรนะครับที่ให้โอกาสครับ
ค่ะค่ะก็คุณหมอนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พอดี ได้ลูกที่ไม่ปกติหนึ่งคน แต่ตอนนี้เป็นปกติแล้วนะคะ ก็คือทั้งครอบครัวเครียดมากค่ะ จนไม่รู้ว่าจะทำยังไง มันเหมือนมันเป็นทุกข์ด้วยค่ะ ท้ายสุดก็ได้มาพบ กับคุณณภัทรค่ะ จาก ค้นหาค่ะ ค้นหา ค่ะ ที่สุดแล้วก็ได้เข้ามาตรงนี้ค่ะ จากสิ่งที่แย่ก็ดีขึ้นค่ะ ตามลำดับ ค่ะ ต้องขอบพระคุณ
คืออะไรเนี่ยเนี่ยพูดที่ตรงไหนที่มันเป็นยังไงและดียังไง
ค่ะคือ อาการไม่สามารถที่จะเรียนหนังสือได้ ไม่นิ่ง ซนเกินเหตุ ค่ะ จนทางโรงเรียนบอกว่า ควรจะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลประสาทอะค่ะ ก็ไปได้รับยาจากที่โรงพยาบาลยุวประสาท ก็ไม่ดีขึ้น ก็พอหยุดยาก็มีอาการกำเริบเหมือนเดิมเหมือนกับยานั้นไป กดประสาทด้วย
สรุปสรุปแล้วคือที่ไม่นิ่งแล้วไม่เรียน
ค่ะ ไม่นิ่ง ไม่เรียนไม่อยู่เฉย
แล้วก็ นี่กลับเรียนขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนตอนนี้อยู่ชั้นอะไรคะ
ปสามค่ะ
ปสามมาเรียนได้นะคะ
ค่ะ ก็ตั้งใจเรียนขึ้นแล้วก็
ก็
ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ
ไวทาลีนทุกวัน
ช่วงสุขภาพดีมีสุข สนับสนุนโดย ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิก
ท่านผู้อำนวยการของเราเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เอ่อเด็กที่มีปัญหาต่างๆ ทำนองนี้เหล่านี้เนี่ยนะคะ เราได้มีการคุยกันแล้ว แล้วมีการตกลงแล้วเราได้สรุปแล้วว่าเด็กเหล่านี้จะมีอาการอะไรบ้างนะคะ แล้วมีส่วนเสียตรงไหน มีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างที่ยังผลให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วสรุปแล้วจากตรงนั้นเนี่ยเราก็ตั้งโปรโตคอลตั้ง วิธีวิธีการรักษานะคะ ลองฟังจากท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ นายแพทย์ประสิทธิ์พัฒนพานิชค่ะ
คุณฮะก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทาง ศูนย์ของเรานะที่ที่ที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นนะฮะที่เป็นการช่วยเหลือเด็ก จะพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กที่เด็กพิเศษนะฮะ ที่มีที่มีปัญหา ต่างๆเนี่ยนะครับ ในโครงการ ซี เอส อาร์ เนี่ยนะครับ คือความจริงเด็กเด็กพวกนี้นี่ก็เป็นเด็กที่ที่ น่าสงสารนะฮะแล้วก็เป็นเด็กที่ต้องมีภาระกับ ผู้ปกครองค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาให้เขามีอะไรดีขึ้นเนี่ยมันก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่เด็กพิเศษนี่ก็คือเด็กที่ที่ที่มีหลายรูปแบบด้วยกันนะฮะคือพูดกันเป็นเด็กที่มีพัฒนาการ ทางด้านสมองเนี่ยค่อนข้างจะ ผิดปกติจากเด็กอื่นทั่วไปนะครับ เด็กพวกนี้นี่ก็อันนั้นคือเด็กพวกเด็กเด็กเด็กสมาธิสั้นนะฮะอันนี้เราพบได้ค่อนข้างบ่อย เราจะพบในในผู้ชายมากกว่าในผู้หญิงนะฮะส่วนใหญ่นะฮะสามต่อหนึ่งเลยนะฮะแต่ถ้าพบในผู้หญิงนี่ก็จะมักมีอาการค่อนข้างเยอะนะครับ เด็กสมาธิสั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการที่เราพบนะคือคือไม่มีสมาธิในการทำงานหรือทำกิจการอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่ที่ได้มอบหมายให้เนี่ยแกทำไม่ได้ นะคืออาจจะทำได้ระยะสั้นๆนะฮะแต่พอระยะยาวแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมี หลงลืมนะฮะลืมง่ายไปโรงเรียนนี่สมุดดินสอนี่ลืมประจำนะครับ อารมณ์ฉุนเฉียวนะฮะ control อารมณ์ไม่ได้นะครับโกรธง่าย นะฮะแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยมีเหตุมีผลนะฮะเป็นคนคนคนเราจะตักเตือนอะไรนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ อยู่ไม่สุขฮะพวกเด็กพวกนี้ hyperactivity นะเวลาแกมาที่คลินิกเนี่ยจะเห็นว่าแกแกปีนป่ายตลอดเวลาหรือว่า แกจูงใจคมใจกันในการที่แตกเตกนะ แล้วก็เด็กพวกนี้ การรอคอยในการรอคอยมันก็ทนไม่ได้ให้แกเข้ายืนรอสักเดี๋ยวนี่แกทนไม่ได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ aggressive เวลาพูดจาก็มักจะเวลาพูดจาก็มักจะค่อนข้างจะเสียงดังแต่ฟังไม่รู้เรื่องนะ
เข้ากับคนไม่ได้
อันนี้ก็เป็นลักษณะของเด็กที่เป็นพวกสมาธิสั้นนะครับ
เข้ากับคนไม่ได้เข้ากับเพื่อนไม่ได้
ครับเข้ากับคน เข้ากับคนไม่ได้นะก็ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เด็กเข้ากับคนไม่ได้คือเด็กที่ที่ค่อนข้างจะอะไรที่เด็กเด็กเด็ก เด็กพิเศษชนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะที่บางคนนี่คือคือ
ร่วมกิจกรรมไม่ได้
ในเรื่องของการภาษาพูดเนี่ยพูดไม่ได้เด็กเรียกออทิสติกเนี่ยนะครับคือพูดไม่ได้คือคือเรียกว่ามีมีเรื่องปัญหาทางการพูดนะฮะถึง difficulty profile difficulty in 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 language นะครับ พูดไม่ได้หรือพูดได้ก็พูดพูดไม่รู้เรื่องฮะเป็นภาษาของเขาเองเลยโดยตรงนะฮะ
ไอ้นั่นไอ้นั่น learning
อันสองก็คือเรื่องของการเข้าสังคม เด็กคนนี้จะปฏิเสธสังคมฮะ อยู่คนเดียวนะไม่เข้าสังคมนะไม่มีเพื่อนมีฝูงชอบเล่นคนเดียว การสื่อสารเด็กคนนี้เวลามองหน้าเขาจะไม่มองหน้าก็เรียก lost to eye to eye contact นะครับไม่สบไม่อยากพูดไม่สบตาใครฮะ อันสุดท้ายคือเรื่องของการเรียนเด็กพวกนี้จะมีเรียกเขาเรียกเขาเรียก learning deficiency แล้วก็มักจะเป็นต่อเด็กที่มี มีมีมีเรื่องของการต่อต้านการเรียนส่วนใหญ่นะครับเล่นจินตนาการไม่เป็นให้แกทำมาเล่นขายของเล่นเด็กเล่นเนี่ยแกแกเล่นไม่ได้ หรือแกแกต้องการอะไรนี่บอกความต้องการตัวเองไม่ได้ว่าเดินไปกับพ่อกับแม่จะเอาอะไรเนี่ยแกบอกไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นเด็กพิเศษอีกชนิดหนึ่ง ครับสำหรับสาเหตุก็มีด้วยกันมากมายนะครับตั้งแต่แต่เด็กที่ที่มีปัญหาทางด้านไอสารสารที่สื่อสารทางด้านสมองเนี่ยสร้างน้อยเกินไปนะฮะซึ่งมีหลายอย่างด้วยกันหลายตัวด้วยกันนะฮะ การสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาททำงานได้น้อยนะหรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมต่างๆมลภาวะต่างๆนะครับพวกไอพิษต่างๆเนี่ยนะครับหรือในรายที่แม่สารเสพติดต่างๆเนี่ยเขาบอกในรายที่แม่ เสพติดพวกโคเคนนะฮะหรือพวกไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้เฮโรอีนอะไรนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะหรือแอลกอฮอล์ก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าขณะตั้งครรภ์แล้วเสพพวกนี้เป็นประจำเนี่ยลูกเกิดมาก็มีโอกาสที่จะเป็นเด็กพิเศษเหล่านี้ได้นะครับ นอกจากนี้ ในเด็กบางคนนะฮะที่ที่ที่มีปัญหาเรื่องทางเดินอาหารตั้งแต่หลอดอาหารจนกระทั่งถึงลำไส้ใหญ่เลยเนี่ย ถ้ามีปัญหาแล้วเนี่ยที่เรียก leaky gut เนี่ยคือไม่ใช่ลำไส้มันรั่วเป็นคือไอ้เซลล์ที่บุผนังลำไส้เนี่ยมันมันเรียงตัวห่างกันทำให้อาหารบางอย่างเนี่ยผ่านเข้าไปได้โดยที่ไม่ได้มีการย่อยอย่างอย่างสมบูรณ์นะฮะก็ไปเกิดปฏิกิริยากับกับกับไอ้พวก immunity หรือ immune ที่อยู่ผนังลำไส้เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาเขาเรียกเขาเรียก autoimmune disease เนี่ยนะครับและมีผลต่อสมอง ทำให้เกิดภาวะอันนี้ขึ้นว่าเด็กที่เป็นเป็นเด็กกรณีพิเศษเหล่านี้เนี่ยเกือบทุกรายมักจะมีปัญหาทางด้านลำไส้ด้วยเสมอ นะที่ leaky gut เนี่ยนะครับ ครับเพราะฉะนั้นพวกเด็กพวกนี้ก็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  การรักษาของเราเนี่ยก็คือคือเราพยายามทำในเรื่องของ ช่วยในการให้เรื่องของสารสกัดนะ ชีวโมเลกุลเนี่ยไปกระตุ้นให้สมองแกได้ทำงานมากขึ้นมีฟังก์ชันมากขึ้นแล้วก็กำจัดหรือทำทำทำ เรื่องของภาวะ autoimmune ที่แกเป็นอยู่เนี่ยให้ดีขึ้นด้วยการทำอะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งซึ่งก็ก็หลายรายที่ที่ให้มาเนี่ย พูดไม่ได้นะฮะเรียนหนังสือไม่ได้นะครับ สอบตกเป็นประจำหรือเรียนไม่ทันเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถรักษาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้จบมหาวิทยาลัยไปแล้วก็มีหลายคนนะฮะ ก็เป็นที่น่ายินดีครับ
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจร จัดโดยศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย ศูนย์ให้ความรู้การแพทย์ทางเลือกในรูปแบบเซลล์ซ่อมเซลล์ เรื่อง ความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ ชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันเสาร์ที่ เจ็ด มีนาคม จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม จังหวัดกาญจนบุรี วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคม จังหวัดราชบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel พิมพ์คำว่า ชีวโมเลกุล ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้กับการแพทย์ชีวโมเลกุล ช่วงเปิดโลกชีวโมเลกุล ในรายการคุยข่าว สิบ โมง ทุกวันอังคารทางช่อง ห้า เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจในการแพทย์ทางเลือกแบบชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้นั้นนะคะ ที่สำคัญคือเราจะต้องก้าวให้ทันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุล ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศูนย์การแพทย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิก พบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ